คำพูด กรรมที่มองไม่เห็น และการเริ่มต้นของความทุกข์ คำพูดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นง่าย ง่ายจนผู้พูดแทบไม่รู้สึก ง่ายจนหลุดออกไปก่อนที่สติจะทันตาม แต่ในหลักธรรมะ คำพูดไม่เคยเป็นเพียงเสียง ไม่เคยเป็นเพียงอากาศที่สั่นสะเทือน และไม่เคยเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วผ่านไปเลย คำพูดคือการกระทำ เป็นกรรมชนิดหนึ่ง เป็นผลรวมของจิตที่คิด แล้วแสดงออกทางวาจา ทุกคำที่เปล่งออกมาย่อมมีที่มา และย่อมมีที่ไป ในชีวิตประจำวัน ผู้คนพูดกันมากขึ้น พูดเร็วขึ้น พูดโดยไม่ทันได้ฟังเสียงใจตนเอง บางคำพูดออกไปเพราะความเคยชิน บางคำพูดออกไปเพราะอารมณ์ บางคำพูดออกไปเพราะอยากระบาย บางคำพูดออกไปเพราะคิดว่าตนเองถูก เมื่อคำพูดเกิดขึ้นถี่ สติก็ยิ่งตามไม่ทัน ในทางธรรม เมื่อสติไม่ทัน อกุศลย่อมแทรกได้ง่าย หลายคนเข้าใจกรรมอย่างผิวเผิน มองว่ากรรมคือการทำร้ายกันทางกาย คือการลักขโมย คือการเบียดเบียนที่เห็นได้ชัด แต่พระพุทธศาสนาสอนให้มองลึกไปกว่านั้น กรรมเริ่มที่จิต แสดงออกทางกาย วาจา ใจ วาจาจึงเป็นสะพานที่เชื่อมจิตของผู้พูดไปสู่จิตของผู้ฟัง สะพานนี้อาจพาผู้ฟังไปสู่ความสบายใจ หรืออาจพาไปสู่ความทุกข์ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจตนาและสติของผู้พูด คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นน้อยใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นคำหยาบ ไม่จำเป็นต้องดัง ไม่จำเป็นต้องรุนแรง บางครั้งเป็นเพียงคำธรรมดา แต่ถูกพูดซ้ำ พูดในเวลาที่ไม่เหมาะ หรือพูดโดยไม่คำนึงถึงสภาพใจของผู้ฟัง ในหลักธรรมะ ความน้อยใจไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะความน้อยใจคือทุกข์ชนิดหนึ่ง เป็นทุกข์ที่ไม่แสดงออก เป็นทุกข์ที่เก็บไว้ เป็นทุกข์ที่ค่อยๆสะสม เมื่อความน้อยใจไม่ได้รับการเยียวยา ไม่ได้รับการรับฟัง ไม่ได้รับความเข้าใจ มันจะไม่หายไปเอง มันจะเปลี่ยนรูป จากความน้อยใจกลายเป็นความโทษตนเอง กลายเป็นความรู้สึกไร้ค่า กลายเป็นความคิดว่าตนเองไม่สมควรอยู่ กระบวนการนี้ไม่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน มันค่อยๆก่อตัวจากคำพูดเล็กๆ จากการเปรียบเทียบ จากการตำหนิซ้ำๆ จากการทำให้รู้สึกว่าเป็นภาระ ในทางธรรมะ เมื่อจิตถูกรบกวนซ้ำๆ จิตจะอ่อนแรง เมื่อจิตอ่อนแรง ปัญญาจะทำงานได้ยาก เมื่อปัญญาไม่ทำงาน ทางออกจะค่อยๆ แคบลง บางคนไม่เห็นคุณค่าของตนเอง เพราะคำพูดที่ได้รับบ่อยเกินไป บางคนเริ่มเชื่อในคำพูดเหล่านั้น แม้มันจะไม่ใช่ความจริง คำพูดที่บั่นทอนจึงไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่เป็นการปลูกเมล็ด เมล็ดแห่งความสงสัยในตนเอง เมล็ดแห่งความละอายต่อการมีอยู่ เมล็ดแห่งความรู้สึกผิดที่ไม่รู้ที่มา ในหลักกรรม ผู้พูดคือผู้หว่าน ผู้ฟังคือผืนดิน ดินแต่ละผืนไม่เหมือนกัน บางผืนแข็งแรง เมล็ดไม่งอก บางผืนเปราะบาง เมล็ดเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อเมล็ดแห่งความทุกข์เติบโต มันจะหาทางระบาย หากจิตยังพอมีที่พึ่ง ก็อาจระบายด้วยน้ำตา ด้วยการถอยออกมา ด้วยการเงียบ แต่หากจิตไม่มีที่พึ่ง ไม่มีพื้นที่ปลอดภัย ไม่มีเสียงที่อ่อนโยนพอ ร่างกายอาจเป็นที่รับความทุกข์แทน การทำร้ายตนเองในมุมมองของธรรมะ ไม่ใช่บาปซ้อนบาป ไม่ใช่ความเลว ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือผลของทุกข์ที่ล้น คือผลของจิตที่ไม่เห็นทางออก และในห่วงโซ่ของเหตุปัจจัยนั้นคำพูดของผู้อื่นอาจเป็นหนึ่งในเหตุ ไม่ใช่เหตุเดียว แต่เป็นเหตุที่มีน้ำหนัก พระพุทธศาสนาไม่สอนให้กล่าวโทษใคร ไม่สอนให้ชี้นิ้ว ไม่สอนให้ตัดสิน แต่สอนให้เห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผล เมื่อมีคำพูดที่ขาดเมตตา ย่อมมีผลทางใจ เมื่อผลทางใจสะสม ย่อมมีผลต่อการกระทำ นี่ไม่ใช่การกล่าวหา แต่เป็นการอธิบายตามความเป็นจริงของธรรมะ ผู้พูดหลายคนไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดของตนกลายเป็นเสียงในหัวของใครบางคน เสียงที่คอยย้ำ เสียงที่คอยตำหนิ เสียงที่ไม่เคยเงียบ ในทางธรรมะ นี่คือการส่งต่ออกุศลโดยไม่รู้ตัว part แรกนี้จึงไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดความกลัว แต่ตั้งใจให้เกิดความรู้ตัว รู้ตัวว่าคำพูดไม่เคยว่างเปล่า รู้ตัวว่าทุกคำมีผล รู้ตัวว่าการเงียบในบางครั้งอาจเป็นกุศลยิ่งกว่าการพูด
วาจาและเจตนา เมื่อคำพูดเริ่มสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว เมื่อเข้าใจแล้วว่าคำพูดคือกรรม และความน้อยใจคือรูปแบบหนึ่งของทุกข์ สิ่งที่ต้องมองต่อไปคือ ต้นทางของคำพูดนั้นเกิดจากอะไร ในหลักธรรมะ ไม่มีการกระทำใดเกิดขึ้นลอยๆ ทุกการกระทำมีจิตเป็นตัวนำ วาจาที่เปล่งออกมาจึงไม่ใช่เพียงการสื่อสาร แต่คือผลของสภาพใจในขณะนั้น ก่อนคำพูดจะออกจากปาก จิตได้คิดไปแล้ว แม้จะเพียงเสี้ยววินาที บางครั้งเป็นความรำคาญ บางครั้งเป็นความไม่พอใจ บางครั้งเป็นความอยากสั่งสอน บางครั้งเป็นความอยากเหนือกว่า จิตเหล่านี้อาจไม่ถูกเห็น แต่กลับถูกส่งออกมาในรูปของถ้อยคำ ในทางธรรม นี่คือจุดเริ่มต้นของกรรม หลายคนเข้าใจว่า ถ้าไม่ได้ตั้งใจทำร้าย ก็ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นอกุศล แต่ธรรมะไม่ได้วัดกันเพียงเจตนาที่รู้ตัว ยังรวมถึงเจตนาที่ไม่รู้ตัว ความเคยชิน ความคิดอัตโนมัติ อคติที่ฝังอยู่ลึก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเชื้อของกรรม เมื่อเชื้อยังอยู่ ไฟย่อมเกิดได้เสมอ คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นน้อยใจมักไม่ใช่คำพูดที่ดัง แต่เป็นคำพูดที่ซ้ำ ซ้ำในรูปแบบเดิม ซ้ำในความหมายเดิม ซ้ำจนอีกฝ่ายเริ่มเชื่อ ในทางจิต เมื่อได้ยินสิ่งใดซ้ำๆ จิตจะเริ่มรับเอามาเป็นความจริง แม้มันจะไม่ใช่ความจริง แม้มันจะเป็นเพียงมุมมองของผู้พูด ในหลักธรรมะ สิ่งนี้เรียกว่าการปรุงแต่ง จิตของผู้ฟังถูกปรุงแต่งด้วยถ้อยคำจนเกิดภาพจำเกี่ยวกับตนเอง ภาพจำนี้อาจไม่ตรงกับความเป็นจริง แต่กลับมีอำนาจเหนือใจ เมื่อภาพจำเป็นลบ จิตจะเริ่มถอยห่างจากตนเอง เริ่มไม่เห็นคุณค่า เริ่มรู้สึกว่าไม่ควรมีอยู่ ผู้พูดจำนวนมากไม่เคยตระหนักว่าคำพูดของตนกำลังเข้าไปมีบทบาทในกระบวนการนี้ เพราะในมุมของผู้พูด มันอาจเป็นเพียงคำพูดผ่านๆ เป็นเพียงความเห็น เป็นเพียงการแสดงออก แต่ในมุมของผู้ฟัง มันอาจเป็นเสียงเดียวที่ดังที่สุดในชีวิต ในพระพุทธศาสนา วาจาที่เป็นกุศลต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ เป็นความจริง มีประโยชน์ ประกอบด้วยเมตตา และเหมาะแก่การ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้จะเป็นความจริง ก็อาจกลายเป็นโทษ ความจริงที่ไร้เมตตาอาจทำลายใจ ความจริงที่ไม่ถูกเวลาอาจบั่นทอนกำลังใจ แต่ผู้คนจำนวนมากเลือกพูดตามอารมณ์ไม่ใช่ตามสติ อารมณ์เป็นของร้อน สติเป็นของเย็น เมื่อของร้อนนำหน้า คำพูดย่อมเผาใจผู้อื่น วาจาทางกรรมจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของคำ แต่เป็นเรื่องของสภาพจิต จิตที่ขาดเมตตาย่อมผลิตวาจาที่บาดคม จิตที่เต็มไปด้วยการตัดสิน ย่อมผลิตวาจาที่กดทับ แม้จะไม่มีเจตนาร้าย แต่ก็ยังเป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อความน้อยใจเกิดขึ้น มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ความรู้สึก ความน้อยใจจะเชื่อมโยงกับความคิด ความคิดจะเชื่อมโยงกับอารมณ์ อารมณ์จะเชื่อมโยงกับการกระทำ นี่คือกระบวนการที่ธรรมะเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงมี เมื่อมีคำพูดที่บั่นทอน จึงมีความน้อยใจ เมื่อมีความน้อยใจ จึงมีการโทษตนเอง เมื่อมีการโทษตนเอง จึงมีความทุกข์ลึก หากกระบวนการนี้ไม่ถูกตัดตอนโดยสติ มันจะหมุนซ้ำ คำพูดหนึ่งคำอาจไม่ทำให้ใครพัง แต่คำพูดแบบเดิมที่เกิดซ้ำ คือแรงกดที่ต่อเนื่อง แรงกดนี้อาจไม่เห็นผลทันที แต่จะสะสมในจิต ในหลายกรณี ผู้ฟังไม่ได้โกรธผู้พูด แต่กลับโกรธตนเอง คิดว่าตนเองไม่ดีพอ คิดว่าตนเองสมควรถูกตำหนิ คิดว่าตนเองเป็นปัญหา นี่คือผลที่อันตรายที่สุดของการทางวาจา เพราะมันเปลี่ยนทิศทางของความทุกข์ จากภายนอกเข้าสู่ภายใน เมื่อจิตหันมาทำร้ายตนเอง การทำร้ายทางกายอาจกลายเป็นทางออก ไม่ใช่เพราะอยากตาย แต่เพราะอยากให้ความเจ็บทางใจหยุดลงสักครู่ ในทางธรรม นี่คือการหนีทุกข์ด้วยวิธีที่เพิ่มทุกข์ แต่ผู้ที่อยู่ในสภาพนั้นมักไม่เห็นทางเลือกอื่น กรรมทางวาจาจึงไม่ได้จบลงที่ผู้ฟัง มันย้อนกลับมาหาผู้พูด ไม่ในรูปของการลงโทษ แต่ในรูปของผล ผู้ที่เคยชินกับการพูดบั่นทอน ย่อมสร้างสภาพจิตที่แข็งกระด้าง จิตที่แข็งกระด้าง ยากต่อการรับรู้ความทุกข์ของผู้อื่น และยากต่อการรับรู้ความทุกข์ของตนเอง พระพุทธศาสนาสอนให้สำรวมวาจา ไม่ใช่เพื่อให้กลัวกรรม แต่เพื่อให้เกิดปัญญา ปัญญาที่เห็นว่าคำพูดหนึ่งคำอาจเป็นทั้งสะพาน หรือเป็นทั้งกำแพง ดังนั้น part ที่สองนี้จึงพาให้เห็นว่า กรรมจากคำพูดไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่พูดแรง แต่มันเกิดจากความไม่รู้ตัว ความไม่สำรวจใจ และความขาดสติในชีวิตประจำวัน จากจุดนี้ part ถัดไปจะพาไปดูผลของการสะสม เมื่อความน้อยใจกลายเป็นภาระทางใจ และเมื่อภาระนั้นเริ่มกลืนกินคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ เพื่อให้เข้าใจว่า ไม่มีใครพังลงเพราะคำเดียว แต่พังลงเพราะคำที่ไม่ได้รับการเยียวยา ความน้อยใจที่สะสม จากแผลเล็กในใจ สู่ภาระที่แบกไม่ไหว เมื่อคำพูดได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เมื่อเจตนาได้ส่งผลแล้ว สิ่งที่ตามมาคือกระบวนการภายในใจของผู้รับ ในทางธรรมะ ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลัน แต่ค่อยๆก่อตัว จากสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญ ความน้อยใจคือหนึ่งในทุกข์ที่ถูกมองข้ามมากที่สุด เพราะมันไม่ดัง ไม่รุนแรง ไม่แสดงออก แต่มันเงียบและสะสม ความน้อยใจไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความเกลียด ไม่ใช่การต่อต้าน ความน้อยใจคือความรู้สึกว่า ตนเองไม่ถูกเห็น ไม่ถูกเข้าใจ ไม่ถูกให้คุณค่า ในทางธรรม ความรู้สึกเช่นนี้ คือทุกข์ที่เกิดจากอัตตา และการถูกกระทบอัตตา เมื่ออัตตาถูกกระทบ จิตจะหดตัว เมื่อจิตหดตัว พื้นที่ของปัญญาจะเล็กลง คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นน้อยใจ จึงไม่จำเป็นต้องรุนแรง เพียงแค่ทำให้รู้สึกว่า ตนเองด้อยกว่า ตนเองผิด ตนเองเป็นปัญหา เมื่อคำพูดลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ ความน้อยใจจะไม่จางหาย แต่จะฝังราก ในช่วงแรก จิตอาจพยายามอธิบาย พยายามเข้าใจ พยายามให้อภัย แต่เมื่อคำพูดเดิมยังคงกลับมา กลับมาในรูปแบบเดิม กลับมาในน้ำเสียงเดิม จิตจะเริ่มเหนื่อย ความเหนื่อยนี้ไม่ใช่ความเหนื่อยกาย แต่คือความเหนื่อยใจ ในหลักธรรมะ เมื่อจิตเหนื่อย สติมักอ่อนกำลัง เมื่อสติอ่อน การปรุงแต่งจะทำงานแทน จิตจะเริ่มสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง เรื่องราวที่ว่า ตนเองไม่ดีพอ ตนเองเป็นภาระ ตนเองไม่สมควรได้รับความเข้าใจ แม้จะไม่มีใครพูดเช่นนั้นตรงๆ แต่จิตจะสรุปเอง นี่คือจุดที่อันตราย เพราะความทุกข์ไม่ได้มาจากคำพูดภายนอกอีกต่อไป แต่มาจากเสียงภายใน เสียงที่ดัง ซ้ำ และไม่เคยเงียบ ในทางธรรม สิ่งนี้เรียกว่า การยึดถือความคิด เมื่อความคิดถูกยึด มันจะกลายเป็นตัวตน จากความคิดว่าตนเองไม่ดี กลายเป็นตนเองคือคนไม่ดี จากความคิดว่าตนเองผิดพลาด กลายเป็นตนเองคือความผิดพลาด
เมื่ออัตตาถูกนิยามเช่นนี้ ความทุกข์จะลึกขึ้น เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกตีความผ่านกรอบเดิม คำพูดเล็กน้อยจะกลายเป็นหลักฐานยืนยันความไร้ค่าของตนเอง ดังนั้น ความน้อยใจที่สะสมจึงไม่ใช่เพียงอารมณ์ แต่เป็นโครงสร้างทางใจ โครงสร้างที่บิดเบี้ยวและกดทับ ยิ่งเวลาผ่านไป ยิ่งแก้ยาก ในหลายกรณี ผู้ที่น้อยใจไม่ได้ต้องการคำอธิบาย ไม่ได้ต้องการเหตุผล แต่ต้องการการรับรู้ว่า ตนเองมีค่า ตนเองสำคัญ ตนเองถูกมองเห็น เมื่อสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น จิตจะเริ่มถอยห่างจากโลก ถอยห่างจากผู้คน ถอยห่างจากความหวัง ในทางธรรม การถอยห่างเช่นนี้ คือการตัดขาดจากกัลยาณมิตร เมื่อไม่มีเสียงที่เตือน ไม่มีเสียงที่ปลอบ ไม่มีเสียงที่ชี้ทาง จิตจะอยู่กับตนเองและความคิดซ้ำๆ เมื่อความทุกข์สะสมถึงจุดหนึ่ง จิตจะพยายามหาทางออก บางทางออกคือการหลีกหนี บางทางออกคือการทำให้ใจชา และบางทางออกคือการทำร้ายตนเอง การทำร้ายตนเองในบริบทนี้ไม่ใช่การอยากจบชีวิต แต่คือการพยายามควบคุมความเจ็บ เมื่อความเจ็บทางใจไม่สามารถจับต้องได้ ไม่สามารถอธิบายได้ ความเจ็บทางกายจึงถูกเลือกแทน เพราะมันชัด เพราะมันรู้สึกได้ เพราะมันทำให้ใจหยุดคิดชั่วคราว ในทางธรรมะ นี่คือผลของทุกข์ที่ไม่ถูกคลี่คลาย ไม่ใช่ผลของความอ่อนแอ แต่เป็นผลของการขาดที่พึ่งทางใจ เมื่อมองย้อนกลับไป ความทุกข์นี้ไม่ได้เกิดจากเหตุเดียว แต่มาจากคำพูดที่สะสม ความน้อยใจที่ไม่ได้รับการเยียวยา และจิตที่ค่อยๆสูญเสียพลัง คำพูดแต่ละคำอาจดูเล็ก แต่เมื่อรวมกันมันกลายเป็นน้ำหนัก น้ำหนักที่จิตต้องแบก วันแล้ววันเล่า ในหลักกรรม น้ำหนักนี้ไม่ได้ตกอยู่กับผู้รับเพียงฝ่ายเดียว ผู้พูดเองก็ได้สร้างเหตุ เหตุที่สะท้อนสภาพใจ เหตุที่หล่อหลอมพฤติกรรม เหตุที่อาจย้อนกลับมาในรูปแบบอื่น ดังนั้น part ที่สามนี้จึงชี้ให้เห็นว่า ความน้อยใจไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือสัญญาณของจิตที่กำลังบอบช้ำ และเมื่อสัญญาณนี้ถูกละเลย ถูกมองข้าม ถูกซ้ำเติม ผลที่เกิดขึ้นอาจเกินกว่าที่ใครคาดคิด จากจุดนี้ part ถัดไปจะพาไปดูบทบาทของสังคม บรรยากาศรอบตัว และความเงียบที่ทำให้ความทุกข์ลึกขึ้น เพื่อให้เห็นว่า กรรมจากคำพูดไม่ได้เกิดในพื้นที่ว่าง แต่เกิดในความสัมพันธ์และความไม่เข้าใจระหว่างกัน